มันยืนตากแดดครับ นกกระยาง มันหนาว มันหลบลม ลมแฮงครับ บักใหญ่เด้อ เบิ่ง เดี๋ยวสิพาย่างเข้าไปเบิ่ง มันกินได้บ่นกอั่นนี่ มันนั่นกระดูกหลายบ่ มันสิมีเนื้อบ่ สิพาเข้าไปเบิ่ง มันสิบินบ่ บักใหญ่เด้อ ใหญ่ดีนกอั่นนี่ ปีกคาศอกนี่แหละ ปีกมัน อันนี้ยืนตรงวงอยู่นี่ ฮะ มันหนาวครับ มันหนาว นะ ยืนเสยอยู่น่ะ น่ะ ไปแล้ว มันบักใหญ่เลย ว้าด ใหญ่ดี นะ นะ ลงละ ลงทางหน้าเฮาพุ้น พุ้น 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 ว้าด บักใหญ่ได้สองตัว นะ ไปนำกันแล้ว พุ้นนี่ ยืนอยู่กลางทาง พุ้นน่ะ อีกตัวหนึ่งอะ กินทุกอย่างเลยนี่ นกอั่นนี่ เห็นหยังกินเบิด ตัวหนึ่งอยู่เทิงหลังคาเฮา ตัวหนึ่งอยู่ทาง ตัวนี้สีน้ำตาล ตัวนั้นสีขาว ไปละ